ฉันรู้แล้วว่ามนุษย์ต่างดาวไปไหนในการวิเคราะห์ของฉันมนุษย์ต่างดาวตัวนี้ชอบมันฝรั่งทอดคุณภาพยังแย่เหมือนเดิม
แล้วนายรู้ได้ยังไง
มีเหตุผลอยู่สองข้อข้อแรกเขาทิ้งขยะไปทั่วไม่ถูกสุขลักษณะข้อสองขยะส่วนใหญ่เป็นถุงมันฝรั่งทอดและเศษมันฝรั่งทอดนั่นพิสูจน์ว่าเขาชอบมันฝรั่งทอด
แล้วแน่ใจได้ยังไงว่ามันคืออาหารของมนุษย์ต่างดาว
ข้อแรกที่เมโทรโพลิสไม่มีมันฝรั่งทอดแบบนี้ข้อสองวัสดุบรรจุภัณฑ์แปลกๆฉันบอกได้เลยว่าไม่ได้มาจาก Wonder Planet ข้อสามมันฝรั่งทอดพวกนี้กลิ่นเหมือนขยะเน่าที่
ฮะ อี
Wonder Planet ไม่มีรสแปลกๆแบบนี้ข้อสี่ฉันไปดูที่เกิดเหตุการหายตัวไปของน้องละมั่งและเจอเศษมันฝรั่งทอดแบบนี้เบาะแสทั้งหมดเชื่อมโยงกัน
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนายพูดเร็วมากเลย
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินไปด้วยทิ้งขยะไปด้วยขยะพวกนี้เลยชี้ไปทางเดียวกันพูดง่ายๆก็คือขยะพวกนี้กลายเป็นป้ายบอกทางของเราซะนี่โอ๊ย
ไม่แน่บอกให้พูดช้าๆฉันมึนไปหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยมันง่ายมากซะจนเธอไม่เข้าใจเธอฉลาดจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
นายนี่ทำฉันหงุดหงิดจริงๆ
นี่จะว่าไปแล้วทำไมเธอกังวลเรื่องที่ชาวเมืองหายไปนักล่ะ
ฮะ การเป็นอัศวินหญิงคือสิ่งที่ฉันให้ความสำคัญที่สุดแล้วนายล่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชอบทำขนาดนั้นเลยเหรอโบราณซะจริงประโยคนั้นเหมือนบทสนทนาในรายการทีวีเลย การค้นหาความจริงคือหน้าที่ของฉันในฐานะนักสืบอัจฉริยะ
ผู้ชายคนนี้หลงตัวเองจริงๆแต่ว่าเขาก็ดูมีทักษะอยู่นะ
ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ไปตามพวกเขากันเถอะ
นี่รอฉันด้วยนายน่ะอ่อนแอจะตายถ้าต้องสู้กับมนุษย์ต่างดาวก็ต้องเป็นฉันสิ
ฉันใช้สมองต่างหากล่ะเธอนี่คลั่งศิลปะการต่อสู้ซะจริงคงโดนโกหกมาเยอะแล้วนะสิ อ่า
ฮะ
เฮ้ยอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยโอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเส้นทางถึงสิ้นสุดตรงนี้
งั้นเหตุผลของนายก็คงผิดแล้วล่ะ
เป็นไปไม่ได้เหตุผลของฉันไม่มีทางผิดฉันเป็นนักสืบอัจฉริยะเชียวนะ
ฮะใช่เหรอ มนุษย์ต่างดาวแอบอยู่ในนี้ไหมมีไหมในนี้ล่ะ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวจะแอบอยู่ในกำแพง
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เธอพูดถูกแล้วล่ะมันอยู่ข้างหลังกำแพง
ว่าไงนะ
เสียงกำแพงนี้ไม่เหมือนกำแพงที่อื่นในการวิเคราะห์ของฉันมันคือกำแพงปลอม เฮ้ย โอ้ยเจ็บจังเลย
เฮ้ยดูฝีมือสตรีผู้นี้นะเฮ้ยย่า
ฮะ พลเมืองที่หายไปอยู่ที่นี่หมดเลย
ฉันจะโกรธแล้วนะพวกคนเลวพวกนี้พาทุกคนออกไปจากที่นี่กัน